นี่ค่ะวันนี้เราทุกคนจะกลับไทย
อ๋อสวัสดีครับวันนี้น้องโชกุนกำลังจะกลับ กลับบินวันนี้ใช่ไหมครับผม
แต่
อ่าวันนี้น้องโชกุนมาที่ตลาด
อะไรนะ
<laughs> อึยจองบูอ่าอึยจองบูนะครับน้องโชกุนจะมาซื้อของฝากไปฝากเพื่อนๆที่โรงเรียนเนาะ
แต่
นะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดเนาะวันนี้วันอังคารนะครับผมคนไม่ค่อยเยอะ อันนี้ก็ได้เจ้าเสือน้อยมานะครับผมพี่
เจยอน
พี่เอ่อพี่เจยอนเป็นของฝากจากเกาหลีเนาะนะครับพี่เจยอนฝากให้น้องโชกุนไปนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูตลาด อึยจองบู
อันดับแรกของเล่นอยู่ไหนอะ
<laughs> อ่าของเล่นเหรอ ของเล่นใช่ไหมครับผมอ่าเราจะไปเดินตลาดตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นตลาด
ของเล่นเต็มอยู่ในนี้เลย นี่ของเล่นเต็มเลย
ว้าวอันนี้ก็เก็บสะสมนะครับมาเรื่อยๆ นะครับผมซื้อมาเรื่อยๆเนาะ
เอาของเล่นอยู่กับแม่
ของเล่นอยู่กับแม่อีกนะครับ
แม่ก็เดินไวซะเหลือเกิน
แม่ก็เดินเร็วใช่ไหมครับที่นี่เขาเดินเร็วนะครับผม อ่าเดี๋ยวน้องโชกุนจะพาไปดูตลาดนะครับผม อึยจองบูใช่ไหมพอพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ผิดพลาดยังไงขออภัยนะครับผมกลัวกลัวพูดไม่ถูกนะครับ ว้าว อ่าตัวนี้ก็เป็นตลาดใช่ไหมครับลูก อ่า ไปแล้วว้ายวันนี้คนไม่เยอะนะ เพราะว่าเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่วันหยุดใช่ไหมครับ โอ้ตอนเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากเลยใช่ไหม
ขนาดเราเดินต้องเอายังใส่กระเป๋ากางเกง
<laughs> โอ้
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะมีของ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นะครับ ว้ายมีอะไรเยอะแยะเลยอ่ะ
เขียว
โอ้อันนี้เดินดูนะครับผมของ
เขียวน้อย
ของเยอะมากนะครับผมของสะสม มา ครับ จุดแรก จุดแรกโอ้ถ่ายสติกเกอร์
นี่
<laughs> อ๋อที่นี่ยังมีร้านสติกเกอร์อยู่นะครับผมโอ้ยเจ้าหมี
อุ้ยหมี มีของเล่น
อ่าของเล่นนะของเล่นมีอะไรบ้างได้อะไรมาบ้าง
มี มีกล้องส่องได้จริงด้วยนะ
โอ้ยไหนไหน กล้องส่องได้จริงนะครับจากเกาหลีไหนไหนรีวิวหน่อย
ทุกคนลองส่องเข้าไปในในนี้
โอ้สามารถส่องได้จริงถ่ายได้จริงโอ้นะครับอย่างเท่ครับตัวนี้ เป็นกล้องนะครับผม อ๋อตัวนี้เป็นร้านร้านสติกเกอร์นะครับผมร้านถ่ายรูปสติกเกอร์ ว้าว
เอาเอาแบบไหน
มีเยอะมาก เออแถวบ้านเราไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับผมสมัยแต่ก่อนจะมีที่
เอาแบบไหน
ร้านถ่ายสติกเกอร์แบบนี้ อ่าเดี๋ยววันนี้น้องโชกุนจะลองถ่ายดู
ตามมาเลย แม่
<laughs> อ๋อ อ๋อตรงนี้อ๋อน้องโชโอ้โหจะไปจับของพี่นะครับลูกอ่าตรงนี้เป็นร้านถ่ายสติกเกอร์แต่เราต้องถ่ายเอง อ๋อตัวนี้จะเป็นจะเป็นพวกชุดประดับใช่ไหม อ่าเราสามารถที่จะหยิบไปใส่ได้เลยนะครับอันนี้หยิบไปใส่ถ่ายเสร็จก็เอากลับมาวางไว้ที่เดิมมามามาน้องโชอ่ามาอันนี้ให้
น้องโชว์หาเครื่องเครื่องอะไรก็ได้ใส่ให้มันน่ารักน่ารักใส่แว่นตา
อ่าเดี๋ยวน้องโชจะไปหาอาจจะไปดักเอา นะครับผมใส่แว่นตาหรือว่า อ่ะใส่พี่หมีด้วยใส่ใส่เจ้าเสือไปด้วย
เสือ
ใส่เจ้าเสือไปด้วย โอ้โหเจ้าเสืออ่ะน้องโชว์เลือกเลือกใส่ใส่ตัวไหนหนูคิดว่าใส่แล้วใส่แล้วจะ
หล่อ
จะเท่ น้องโชว์ข้างบนอ่ะมีหมวกมีหมวกบวกมีเขาน้องโชว์ โชว์เนี่ย
แฮมเบอร์เกอร์
เอาอันไหนดีอันนั้นแฮมเบอร์เกอร์เหรอ
ไอ้สติ๊กเกอร์ที่โรงเรียนเราให้ดูถ่ายกับสาวไงก็ถ่ายแบบนี้แหละ
อ่ะหนูหนูลองอันนี้ดูลูก โอ้โห นะครับผม อ๋อโอเคโอเค เพราะว่าหมวกอันนี้สวยสวยแล้วลูก
ไม่อยากเอาเค้กวันเกิดอ่ะ
ไหนเค้กวันเกิดอ๋อมี happy birthday ด้วยนะครับผมอ่ะลองดูอ่ะลองลองเอา no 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 มาเดี๋ยวพ่อเปาเอาไว้ให้อ่ะ
เฮ้ยมันมีกรงเล็บอันใหญ่ด้วยอ่ะ
หนูถืออันนี้ลูก
เอาหมวกกับมี
มีกรงเล็บด้วย
มีตรงนี้ด้วยเหรอครับ
เออมีกรงเล็บ
อ่าตัวนี้เป็นหมวก Happy Birthday หนูจะเอาอันนี้ใช่ไหมครับ
เอามาดูกรงเล็บหน่อย
ไหนกรงเล็บ
เด้อมาเด้อมาเด้อท่านที่บริการเร็วท่านจะไปมาเราต้องไป
อ๋อน้องโชว์ โอ้อันนี้เป็นปีศาจ
เอ้ย
ลองไหม อ่าลองดูครับ
อยากเอาแบบเหมือน เดี๋ยว ขอลองอันนี้ดูก่อน
โอ้โห อันนี้ก็เท่นะครับผม
เว้ย เมียวเมียว
โอ้ยมีเขาด้วยไปน้องโชว์ไปไปถ่ายไป
จะมาแทง เฮ้ยเดี๋ยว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 ขอเอาแบบ
เอาไหนดี
อันนั้นอะไอที่อันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้หมวกชาวนา
<laughs>
อ่ะไปเอาไหนดีอันนี้เหรอ อ่ะไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยน
เอาเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนเป็นปลานั้นอะ
ปลา เอาปลาอันนี้อีกนะครับ เออเฮ้ยอ่ะลองดู
โอ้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 เออเสือ
อ่ะ ได้ยังครับ อ๋อเออเออเออน่ารักน่ารักอันนี้น่ารักนะครับ น่ารักนะครับเป็นเจ้าปลาอ่ะไปไปไปถ่ายไปลูกไปไปเวลาเรามีจำกัดมากนะครับผมเพราะว่าเราต้องเดินทางไปที่สนามบิน นะครับเรามีเวลาถึงแค่บ่ายสามตอนนี้ก็บ่ายสองแล้ว
น้องโชว์มันแกล้งอาน่ะตู้ใส่
นะครับ อ่าตรงนี้นะครับผมเป็นตู้สติกเกอร์นะครับผมแต่ก่อน
เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ที่บ้านเรายังมีหรือเปล่าแต่ก่อน แต่ก่อนตามห้างสรรพสินค้าจะเยอะมากยุคเก้าสิบวัยรุ่นยุคเก้าสิบ
อะไรอ่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้ก็หยอด นะครับใช้
เออตุ๊กแก
หยอดเหมือนบ้านเราเลยอ๋ออันนี้ใช้การ์ดได้ด้วยเหรอ
ได้
อ๋ออันนี้ใช้การ์ดได้ด้วยนะครับผมอ่าที่นี่เขาก็จะมีการ์ดนะครับการ์ดตัวหนึ่งที่สามารถที่จะใช้ใช้ซื้อของตามร้านสะดวกซื้อ
ตุ๊กแกหรือเปล่า
มันไม่อยากได้เงิน
หรือว่า
แก
เราอ่ะ
เอามารูด
เอามาเลย
ตามตู้แบบนี้ได้นะครับผม
เอาแบบแพงๆเดี๋ยวเขาอาจจะรับ
นะครับ
มัน
อ้าว
มันน้อยเกินไปหรือเปล่า
ค่าค่าถ่ายเท่าไหร่ครับนี่ต่อครั้ง
ค่าถ่ายห้าพัน
ห้าพันวอน
อันนี้เอาแบบหมื่นหนึ่งเออ
ห้าพันวอนใช่ไหม ห้าพันวอนก็ประมาณ
หนึ่งแสน
ร้อยกว่าบาท
ไปตู้อื่น
ร้อยกว่าบาทใช่ไหม
มาตู้นี้
นะครับหนึ่งพันวอนยี่สิบสี่บาทใช่ไหม หนึ่งพันวอนยี่สิบสี่บาท
เอาอันนี้ไปด้วยไหม
โอ้
โชว์มาเอา
สองพัน วอน ก็ห้าสิบบาท สี่พัน วอนหนึ่งร้อย
ได้ไหม
ห้าพันวอนก็ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ คร่าวๆนะครับประมาณนี้เนาะ
ได้ไหมจิ
อ๋อ ก็มีรูปเยอะเลยนะครับ น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องไม่ไม่กินตังค์ <laughs> เครื่องไม่กินตังค์นะครับ
มันก็อยากไปเหรอ
ผมไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่านะครับ ผมเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ
นี่มาแล้ว
เดี๋ยวเอาบัตรไปเลยเอาบัตรมา
ผม ปัญหาโอ้ย แบบเท่ แบบเท่เอาไปยืนไปยืนตรงนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปาเก็บภาพให้หน่อยอ่ะหันหน้ามาหันหน้ามา อ่าน้องโชว์หันหน้ามาหาพ่อนะครับเดี๋ยวพ่อเปาเก็บภาพให้มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ อือหือนะครับผมโอ้โหดูนะครับ ผมวัยรุ่นเกาหลีเขาแต่งตัวแบบนี้เหรอครับ <laughs> วัยรุ่นเกาหลีนะครับ ผมวัยรุ่นเกาหลี โอ้โหสุดยอด
ไหนคนดูกันเร็ว
นะ <laughs> เท่ไหมลูก
เดี๋ยวต้องหาแว่นแบบเท่ๆ
เปลี่ยนแว่นอีกแล้วเหรอ
มันต้องลองแต่ละแว่น
แล้วครับ นะครับผมตอนนี้น้องโชกุนก็กำลังดูนะครับผมว้ายแว่นก็มีเยอะเลยใช่ไหมลูก
ไอ้แว่น
แว่นมีเลย
มีเยอะมาก
มีเยอะมีเยอะมากว้ายนะครับผมแว่นเด็กเก๋ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมสวยงามมากน้องโชนี่ไง อันนี้ก็มีใส่ทุกครั้งหนูต้องเก็บไว้ที่เดิมนะโอ้โหแล้วก็เพลงเพลงก็ได้เอาน้องโชดูดิลูก อ่ะตรงนี้เขาก็จะมีโซนให้เราแบบมา
แต่ง
แต่งตัวนะครับผมเสริมสวยนี่ที่รีดผมก็มีนะครับที่รีดผมก็มีแว่นตาก็มีนะครับผมมีหวีมีอะไรให้มีกระจกนะครับอันนี้มีกระจกอย่างใหญ่เลยนะครับสามารถที่จะเข้ามาเช็คความพร้อมก่อนที่เราจะไปถ่ายได้
แว่นตาแว่นตาแว่นตา ม่วง แว่นตา แว่นตาแว่นตาแว่นตาสีเหลืองใส่มาขี้เละขี้เหร่
ที่สำคัญแว่นตา โอ้โห ดูของพี่กัสดูของพี่กัสอืมนะครับผม
สี แดงของเรา
อันนี้เราก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็
รอ
รอรอรูปนะครับผมมาดูนะครับผมว่า
อย่างนี้ อะไรเนี่ย
ว่ารูปออกมาจะเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวนะ
อ่าเดี๋ยวเราเราดูนะครับ
น้องโชว์รอรอรอตรงนี้นะ
เอาของเขาไปดัง
อ่าตอนนี้ก็กำลังรอนะครับผมอ่าปริ้นเสร็จก็จะออกมาตรงนี้นะครับ
เจ็ดหก ห้า สี่
มารอลุ้นกันนะครับผมว่า
สาม สอง
รูปที่น้องโชกุนถ่ายจะเป็นยัง่ไงนะครับผม
หนึ งศูนย์
ออกมายังครับ
เอา สองสิบเอ็ด
นะครับผมตอนนี้กำลังเครื่องกำลัง
สิบ เก้า
เก้า
เครื่องกำลัง
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
ปริ้นรูปให้เรานะครับ
ห้า สี
อ่า
่
สามสองหนึ่ง
สาม
ได้ไหมเอ่ย โอ้โห
ไหนอ่ะ เอา เฮ้ ไม่ออกมา
อ๋อเลือกกรอบใช่ไหมเราก็สามารถที่จะเลือกกรอบเพิ่มเติมได้นะครับ
อันนี้แหละแอไม่
อันไหน อันนี้เหรอ
อ๋อเป็นแผ่นเดียวเหรอ
ใช่
อันนี้เหรอลูกอันนี้สวย
ไม่มันมืด สีขาว
นี่เหรอ
เปิดมา
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้
เอา
เอานี้เหรอ
ใช่เลย
อันนี้เหรอโอเค
<laughs> นะครับเราก็สามารถที่จะเลือกเลือกได้นะครับผมเลือกกรอบเปลี่ยนกรอบได้ มายังมายัง
เออเออเออ
ได้ยินเสียงออกมายัง
เอาเอาเอา
ดูดูเขารวมภาพ
อ๋อ
เขารวมเขา
อ๋อตรงนี้นะครับ มีแสดงให้ดูด้วยนะครับผมเป็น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 วิดีโอเลยนะครับตรงนี้
ปกติมันใช้ปุ่มนี้กดได้
เอ้า
อ๋อ
อ๋อ
มาหรือยังครับ
เอามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไหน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 
มาแล้วนี่
เอามันให้เรากี่อัน
โอ้โห นะครับมาแล้วนะ
หกอัน
<laughs> ภาพออกมานี้ยัง
เอา อีกแล้วเหรอ
อย่าเพิ่ง
ยังห้านะครับยังห้าใช่ไหม อาจจะได้ทั้งหมดกี่แผ่น
เดี๋ยวจ่ายเงินไปห้าอันทำแล้วทำไมเครื่อง
อ๋อแผ่นเดียว
โอ๊ย
นั่นไง
เอาเหรอ
อ๋อเราสามารถเพิ่มได้เหรอ
มาแล้วโหลดแถ โหลดแถจ่ายไปห้าพันวอนอย่างนั้นนี่ หมดยังลูกเสียงหมดยัง
ไม่นะมันเหลืออยู่
มาอีกไหมลูกมาอีกไหมมีหลุดออกมาอีกไหม
เอามันบอกว่าให้เราสแกนไปปริ้นเองได้บ่
ฮะ
ไหนไหนลอง
ได้ได้ได้
ได้ไหมครับมีอีกไหมมีอีกไหมลูก
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไป
อ่ะโอเคนะครับได้เรียบร้อยแล้วไหนครับโชว์หน่อย
ไป
โอ้
ไปสองอันเลย
อ่ารูปสติกเกอร์นะครับผมมามา
ตู้แถม
นะครับเวลาเราเหลือน้อยนะ
ตู้แถมฟรี
เขาไม่ได้แถมฟรีอันนั้นใจตัง
นะ
จ่ายตังค่ะ
<laughs> ตรงนี้จะไม่มีพนักงานอยู่เลยนะครับคือคือเราเข้ามาเราก็สามารถมาใช้บริการได้เลย
เห็นไหม มาถ่ายกันน่ารักทั้งนั้นเลย มีแต่คนน่ารัก
อ๋อคนเกาหลีนะครับผมก็มาถ่ายกันเยอะ
เหมือน เป็นสี
มานะครับวันนี้เรามามันเป็นวันอันนี้นะครับผมเป็นวันวันธรรมดาก็เลยคนอาจจะไม่เยอะ อันนี้ไม่ใช่วันหยุด ถ้าวันหยุดคนก็น่าจะเยอะเนาะนะครับหนุ่มๆสาวๆมาถ่ายสติกเกอร์เหมือนบ้านเราสมัยแต่ก่อนแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วไปเดี๋ยวเราไปซื้อของกันต่อครับผม ตลาดอึยจองบู
เดี๋ยวเนอะเผื่อไปรับสาย
นะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศรอบๆจะเป็นแบบนี้ อะไรนะครับผม
ถ่ายข้างบน ข้างบน
โอ้โหมีของเยอะเลยโอ้ยมีปั่นจักรยานด้วย
ถ่าย พ่อถ่ายข้างบนมั่ง
นะครับ วันนี้คนไม่เยอะนะครับผมก็มีของเยอะ
ข้างบนสวยมาก ข้างบนสวยมากเลยทุกคน
ข้างบนเหรอครับว้าวโชว์ อ๋อข้างบนอันนี้เหรอ อ๋อมีประดับไฟด้วยนะครับผมตรงนี้ <laughs> ตรงนี้มีประดับไฟให้ด้วย อ่ามีที่คีบตุ๊กตาด้วยนะครับเราเดินดูอ๋อตรงนี้เป็นร้าน ร้านคีบตุ๊กตานะครับผมอ่ามีพี่ทหารด้วยนะเจ้า นะครับมีพี่ทหารมาเดินด้วย อ๋อก็น่าจะเหมือนตลาดเหมือนโซนประตูน้ำบ้านเรานะครับแต่ว่าตอนวันนี้คน คนไม่เยอะ
เดี๋ยวเก็บฝักไว้กับเสือก่อน
เอ๊ะมันจะยับไหมล่ะลูกจะยับไหมเก็บไว้ดีๆนะอย่าให้ยับนะ
ไม่ยับมั้ง
แล้วทุกคนก็มีกระเป๋าส่วนตัวนะครับวันนี้ เป็นเจ้าเสือนะครับ <laughs> โอ้ยเก็บของให้เยอะเลย ของเล่นก็ได้ เอ้าไหนอ่ะแม่กับ แม่กับพี่กัสไปไหนแล้ว แม่กับพี่การ์ดไปไหนแล้ว ไปฝั่งนี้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 
แลน
ระวังรถด้วยนะครับผมระวังรถด้วยนะครับ
โอ้ย วิ่งมา
อ้าวอุ้ยตรงนู้นตรงนู้นเป็นรูปปั้นน้องโช นี่รูปปั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดู
หมาน้อย
โอ้โหนะครับโซนนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ
วิ มีนกเหมือนบ้านเราเลย
ฮะ
มีนกเหมือนบ้านเราเลย
มีนกเหมือนบ้านเรานกพิราบ
มัน มันบินมาจากบ้านเราหรือเปล่า
บินมาจากกรุงเทพหรือเปล่า บินมาจากบ้านน้องโชหรือเปล่าเพราะเห็นมันไปวางไข่อยู่
<laughs> น่าจะใช่
ฮะ
เห็นไปวางไข่ที่
ใช่ที่บ้านที่ตรงตรงหลังคาบ้านเราใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนกพิราบเหมือนบ้านเรา
เอาหายไปไหนแล้วอ่ะ
แม่เข้าร้านอันนั้นร้านอะไรไม่รู้ครับ โอ้นะครับตัวหนังสือไฟ เป็นตัวหนังสือแบบนี้ส่วนมากร้านนะครับผมจะเป็นร้านแบบป้ายไฟแบบนี้เลยนะครับใช่ไหมน้องโช
ครับ
ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูร้านนี้นะครับผม โอ้ร้านนี้ร้านนี้เป็นร้านทองร้านนี้เป็นร้านทอง
แค่ เราจะควรจะไปซื้อทอง
อ๋อร้านนี้เป็นร้านทอง ใช่ไหม อ่าร้านทองอ่ะเดี๋ยวพ่อเปาขอปิดก่อนนะ นะครับน้องโชกุนก็ออกจากร้านมาแล้ว <laughs> ใส่หมวกในโลกเย็นไหมตอนนี้อุณหภูมิกี่องศาแล้วไม่รู้
น่าจะลบแล้ว
ตลาดอึนจงบูนะครับผมตลาดนี้ก็ คนไทยก็มาเยอะมากันเยอะนะครับ ไปอากาศกำลังเย็นนะครับช่วงนี้หิมะหยุดตกมาหลายวันแล้วใช่ไหมลูก วันนี้กี่องศาเอ่ยเดี๋ยวพ่อดูให้ อ๋อนะครับตอนนี้อยู่ที่หกองศานะครับหกองศาแดดแรงนะครับก็ถือว่า ถ้าเป็นบ้านที่นี่ เกาหลีก็น่าจะเป็นวันที่อากาศดีนะครับผมไม่หนาวมาก แต่สำหรับบ้านเราแต่สำหรับน้องโชกุนหนาวไหมใช่ไหมลูกหนาวมาก
เสือ หนาวแต่ว่า
อ๋อก็มีเยอะนะครับผมโซนนี้ก็จะเป็นตลาดเลยเนาะ เหมือน โซนประตูน้ำบ้านเราเลยแต่ว่า
จุ๊บเสือก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับจะเป็นตลาดเยอะโอ้ยน้องโชอันนี้อะไร อุปกรณ์มือถือนะครับเป็นร้านอุปกรณ์มือถือ
ตามมาเลยตามมาเลย
อืมตามมาเลยอุ้ย โชว์ตรงนี้ไงที่ที่เขาชอบมาถ่ายรูปกัน เนี่ยหนูรู้ไหมเนี่ย นี่รูปปั้นอะไรอ่ะพ่อพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่าถ้าใครมาตลาดนี้ก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับผม อ่า
ยิน ช้อน
อ้าว โชว์แม่แวะร้านนี้
<laughs>
<laughs> โอลิฟ
อ๋อ มาซื้อของฝากให้ครู
อ๋อไปซื้อของฝากอีกแล้วเหรอครับ <laughs> เมื่อคืนน้องกระชุนก็ไปซื้อมาแล้วใช่ไหม อืม อ่ะเดี๋ยวเขาไปดูนะครับผม ว้าว กลิ่นน้ำหอมนี่โชยมาแต่ไกลเลย
เหมือนที่น้องทุกคนเห็นเมื่อคืนเลย
น้องโชโอ้ยโอ้ยเหมือนกันกับร้านเมื่อคืนเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับตรงนี้เหมือนกันเลย
อ๋อเหมือนกัน น่าจะเป็นร้าน
โอลิฟร้านเดียวกัน
อ๋อร้านเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละสาขากันนะครับลูก
เหมือนกันเป๊ะ
อ๋อเมื่อคืนน้องน้องโชก็
เจอแบบนี้
อ่ากับแม่ก็มาซื้อแล้วนะครับอ่ามันก็จะมีของใช้ ของสวยๆงามๆเลยนะครับผม
ตรงนี้ก่อนนะ
อ่า อือหือ
ของที่ครูชอบที่สุดคือ
ของที่ครูชอบ
โชว์เห็นอันหนึ่ง
ของที่ครูชอบที่สุด
ไม่เห็น ของที่ครูชอบที่สุดคือเครื่องสำอาง
ของที่ครูชอบที่สุดเหรอครับเครื่องสำอางระวังชนพี่นะ
แม่แม่รู้ว่าชอบเครื่องสำอาง
เหรอครับแม่รู้เหรอครับ อ่า
ที่น้องทุกคนชอบเครื่องสำอาง น้องทุกคนก็ชอบอย่างหนึ่ง
ที่น้องที่คุณชอบเหรอ หืม
น้องทุกคนชอบอย่างหนึ่ง
อย่าจับเหรอลูกไม่เอาแล้วครับลูกเดี๋ยวของพี่ร่วงนะครับ
น้องทุกคน
อ๋อก็จะขายของใช้นะครับผมของใช้ทั่วไปเนาะพวก ส่วนมากก็จะเป็นของสวยๆงามๆนะครับ
ตามมาเลย
อ่าใครอยากได้บ้าง
อันนี้น้องทุกคนชอบมากเลย
อ๋อจากเกาหลีเลยนะเนี่ย
น้องทุกคนบอกว่าจะคุณครูครับจะไปเกาหลีคุณครูบอกว่าอย่าลืมของฝากด้วย
<laughs> อ่าน้องน้องมีคนซื้อแล้วเมื่อคืนใช่ไหมของฝากคุณครูใช่ไหมครับคุณครูบอกว่า
ซื้ออันนี้ไปฝากเด็กๆไหม
ลาคุณครู นะครับ
เนาะ
อะไรอ่ะ เด็กเหรอ
หืม
เด็กเหรอ
อ่า ตอนนี้เรา
เด็กเหรอครู
ก็นะครับเดินดูของฝากนะครับผมไปฝาก เพื่อนๆที่อยู่ประเทศไทยนะครับผม อ่าน้องโชกุนไปเอาถุงมาเฮ้ยเบาๆระวังลูกระวัง <laughs> อ๋อถุงก็จะแขวนไว้ตรงนี้นะนะครับใครที่จะช็อปก็สามารถหยิบถุงนะครับผมแบบนี้มาใส่เลยใช่มีอันเล็กแล้วก็อันใหญ่นะครับ
มีทั้งอันใหญ่แล้วก็อันเล็กด้วย แต่อันนี้ใหญ่สุด
อ๋ออันนี้ใหญ่สุดตัวนี้จะเป็นถุงไว้ใส่ของใช่ไหม
ไอแคท
เช
อืม
ไอแคทเอมี่
นะครับ อ่ะตรงนี้ก็เป็นร้าน อ๋ออ๋อ ได้อีกแล้วนะครับของฝากของฝากของฝาก
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
มาเที่ยวทั้งทีนะครับผมกลับบ้านก่อนกลับก็หาของฝากติดไม้ติดมือใช่ไหม
ใช่
อ๋อเจอเจอหิมะนะครับผมเจอเย็นหลายวัน <laughs> ปากแตก <laughs> ริมฝีปากนี้แตกเลยนะครับของพ่อด้วย
ด้วยอ่ะ
นะครับ
ชอบ
อ่ะโชว์เอาครีมลูก นะครับก็หาของฝากนะครับผมติดไม้ติดมือไปฝาก ที่บ้านนะครับ
อะไรเนี่ย
<laughs> อะไรครับ
มาดูลิฟต์มาดูลิฟต์
อ่ะไปดูลิฟต์ไปดูลิฟต์ต่อไปดูลิฟต์ต่อ
ลิฟลิฟ ลิฟให้ครู
ครูไปแล้ว
ของครูได้แล้วครับลูกของครูได้แล้วครับของฝาก
เดี๋ยวเอาอันนี้ แต่เดี๋ยวไปดูลิฟต์
อ่ะ
ไปดูลิฟต์
ว้าวอันนี้ก็จะเป็นนะครับผมเป็นหวีนะครับผมเป็นหวีโซนนี้ อ่านะครับใครอยากได้บ้างเอ่ยใครอยากได้บ้างนะครับผม
ที่หนีบขนตา ที่หนีบขนตา
ที่นี่ขนตาทำไมหนูรู้อ่ะ
น้ำนี้ด้วย
มีน้ำด้วยใช่ไหมครับผม อ๋ออันนี้ก็จะมีน้ำขายด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวน้องสกุลมือ
เฮ้ยมีลูกชินจังด้วย
มีลูกชินจังด้วยชอบชินจังแล้วเหรอ
ไหน ชอบชินจัง มาดูโซนนี้ดีกว่า เฮ้ยโซนนี้มีขนม
อ๋อฝั่งนี้ก็เป็นขนมนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้ก็มาแวะซื้อของฝากนะครับเดี๋ยวซื้อเสร็จเราออกไปดูบรรยากาศด้านนอกกันอีกรอบนะครับผม อ่ะตรงนี้ก็เป็นอีกจุดจุดแลนด์มาร์คนะครับผมที่หลายๆคนมาตลาดนี้ก็ต้อง แวะมาถ่ายรูปนะครับ
เฮ้ยทุกคนหมา
ว้าว
หมามาแล้ว
นะครับมีต้องน้องหมาด้วยนะครับผม อ่ะมีให้ถ่ายรูปตรงนี้นะครับผมไม่รู้ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
นี่ ทุกคนทุกคน
นะครับโอ้ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มีน้องโชว์นู่นหุ่นปั้นฝั่งนู้นก็มี
ทุกคนดู คนดูฝั่งนี้
โอ้โหฝั่งนี้ก็มีนะครับผมมีน้องหมามีน้องหมาตัวเล็กขายด้วยนะครับนู่นน้องหมาตัวจริงก็มีนะครับน้องหมาตัวเล็กก็มี ตรงนี้ก็จะอยู่ติดกับ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นลงสถานีรถไฟเลยนะครับผมตรงนี้เนาะ นะครับถ้าใครมาก็เดินทางสะดวกนะครับเกาหลีเป็น เป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะเดินทางสะดวกนะครับเพราะว่ารถ มีรถไฟนะครับผมมีรถไฟรถสาธารณะให้
แต่ แต่เข้ายากมาก
นะครับ แต่เข้ายากมาก <laughs> แต่เข้ายากมากใช่ไหมครับผมอ่าถ้าเรามาเที่ยวจริงๆไม่มีปัญหานะครับลูกเหมือนน้องชกุลก็มาเที่ยวก็ไม่มีปัญหาเนาะนะครับผม
แต่ต้องเจอกับตม
อ่า ได้ครับไม่ไม่ต้องกลัวถ้าเรามาเที่ยวจริงๆใช่ไหมลูก
ด้วย ไม่ต้องกลัวเลย
ครับผมอ่า
แต่ถ้าใครมาเกาหลีก็อยากติดตมกับผีน้อย ก็พอ
<laughs> นะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับผมขอเป็นอีกหนึ่งจุดเนาะนะครับผมที่อ่าหลายๆคนก็จะมาถ่ายรูปกันนะครับผมน้องชกุลก็มาถ่ายรูปเหมือนกัน
ขอเตือนไว้ก่อน
อ่านะครับ โอ้โหน้องชกุลก็ได้มาถ่ายรูปแล้วนะครับผมจุดนี้
หมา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  หมาจริง
อ่ามีน้องหมาด้วยนะครับผมน้องหมามาเดินเล่นแบบนี้ด้วยนะครับผม
ตรงนั้นก็มี
อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งจุดเนาะนะครับผมที่ใครมาก็มาถ่ายรูป
มาถ่ายรวมเร็วๆ
นะ เอานะครับตรงนี้รูปปั้นเนาะนะครับที่ เอ๊ะ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปถ่ายรูปกันก่อนมาอ่ะพี่การมา ไปนะครับผมวันนี้เวลาเราเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับผมเพราะเราต้องรีบไปขึ้นเครื่องเนาะ
แต่
นะครับตรงนี้ก็จะขึ้นมา มีสถานีรถไฟฟ้าเลยนะครับผมทะลุขึ้นมาตรงนี้ได้เลยใช่ไหมลูก
แต่
ตรงนี้รถไฟฟ้าเยอะมากนะครับน้องโชใช่ไหมลูก
ไปเอา
อ่ารถไฟฟ้าค่อนข้างที่เยอะนะครับ ไปได้โอ้โหเรานั่งแล้วก็ค่ารถไฟฟ้าไม่แพงนะ นะครับ ถ้าเทียบกับบ้านเรา
แค่ห้าสิบบาท
ใช่ นี่นะครับนั่งทั้งวันนั่งทั้งวันจ่ายไปแค่ร้อยกว่าบาทเองนะครับผม
แต่บ้านเรา
ค่อนข้างที่จะค่าค่าโดยสารรถไฟฟ้าจะถูกกว่าบ้านเราเยอะนะครับ
ต้องเดินเร็วๆเว้ย
ใช่ถ้าคนเกาหลีเขาจะเดินเร็วอ่ะน้องโชกุนเดินเร็วทำไงครับโอ้โหหนุ่มเกาหลีนะครับผม อ่าถ้าเกาหลีส่วนมากเขาจะเดินเร็วนะครับแล้วก็ถ้าอากาศหนาว มากๆเขาก็จะล้วง ล้วงกระเป๋าแบบนี้เลยเออแบบนี้เลยนะครับผมก็จะใส่หมวกล้วงกระเป๋าแต่ว่าวันนี้แดดแรงนะครับ แดดแรงอุณหภูมิหกองศาก็ถือว่า อ่าใส่เสื้อก็โอเคนะครับผมอุ่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยนกนกนก
<laughs> มีนกพิราบด้วยนะครับผมมีนกพิราบด้วยนะครับอ่าที่เราผ่านไปเมื่อกี้ก็เป็นตลาดอึยจองบูนะครับผมอาจจะไม่ได้พาเดินชมเยอะ นะครับเพราะว่า
เวลาเหลือน้อยแล้ว
เวลาเหลือน้อยเต็มทีนะครับผมเราต้องรีบไปขึ้นเครื่องเนาะ
เพราะว่าเครื่องบินจะออกแล้ว
ใช่เราก็ต้องไปถึงสนามบิน
อย่าง
ห้าโมงเย็นนะครับผมประมาณห้าโมงเย็น
อย่างเร็ว
นะครับตอนนี้ก็บ่ายสามแล้ว นะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปที่น้องโชกุนพามาชมตลาดอึยจองบูนะครับผมที่ประเทศเกาหลีใต้
ไม่ต้องหยุดเลย
นะครับผม นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาเดินลงไปดู นะครับทางลงตรงนี้เขาทำแบบ ทำแบบสวยมากใช่ไหมลูกนะครับมีรูปมีรูปนักกีฬาใช่ไหม นี่น้องโช นะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลใช่ไหมลูกอ่าน่าจะเป็นโรงเรียนสอนด้วยหรือเปล่านะครับเป็นสถาน นะครับ ไปนะครับว้าวมีนักกีฬาด้วยนะครับผม ติดสวยมากนะครับ โอ้โหนะครับลงมาด้านล่างก็จะเป็นตลาดอีกนะครับผมก็จะเป็น เหมือนกับ แพลตินัมใช่ไหมเหมือนประตูน้ำบ้านเราเลยนะครับผมของเยอะมาก อ่ะระวังชนครับผมระวังชนครับ <laughs> ใช่นะครับ
กระเป๋าน้อยด้วย มีกระเป๋าน้อยด้วย
มีกระเป๋าน้อยด้วย น้องโชกุนแอบเก็บนะครับผม ร้านละนิดร้านละหน่อยนะครับผมซื้อนะครับจนจะเต็มกระเป๋าแล้ว
ของ
<laughs> นะครับ กระเป๋ามีพี่เอาให้นะครับผมมาคนเกาหลีใจดีนะครับผมถ้าเรา ได้มาสัมผัสจริงๆแล้วนะครับคนที่รู้จักแบบ ไป ได้พูดคุยกันนะครับใจดีมีของฝากนะครับมีของฝากใจดีมากใช่ไหมลูก
ใครอยาก ถ้า ถ้าใครอยากถ้าใครอยาก
<laughs> ใจดี
ถ้าใครอยากได้ถ้าใครอยากให้เขาใจดีก็มาเกาหลีได้
ใช่ใช่ใช่ครับใจดีนะน่าเที่ยวนะครับแล้วก็ ระบบขนส่งก็ค่อนข้างที่จะโอเค นะครับรถก็ไม่เยอะเหมือนบ้านเราเนาะส่วนมากก็เดินทางรถสาธารณะกันนะครับที่นี่ ว้าว นะครับ สวยมากเลยนะครับผมเสื้อผ้า
มันต้องรีบเดิน
<laughs> เสื้อผ้านะครับ ต้องรีบเดินเดี๋ยวอดใจไม่ไหวใช่ไหม อ่ะตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผมเป็นคล้ายๆกับ
โคตรจุก
โซนประตูน้ำแพลตินัมบ้านเราเลย
ตรงนี้จุกมาก
ว้าว ดูดูลิฟต์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ลิฟต์บันไดเลื่อน <laughs> สูงมากนะครับ
บันไดเลื่อน ถ้าใครต้องระมัดระวังถ้าใครจะขึ้นบันไดเลื่อนนะ
อ่าระมัดระวังนะ อุ้ยสูงมาก
แต่น้องคุณก็
อ่าน้องสกุลคล่องแล้วใช่ไหม เพราะว่าขึ้นบันไดเลื่อนเยอะมากนะครับ ตั้งแต่ตอนมา <laughs> ไปสถานีรถไฟฟ้านี่แบบขึ้นบันไดเลื่อนจน
ชินแล้ว
จนชินใช่ไหมครับ ตอนแรกมาน้องสกุลก็ยังไม่กล้าไม่กล้าขึ้นเองใช่ไหม
จนเป็นไกด์แล้ว ใช่ครับจนเป็นไกด์
ตอนนี้มั่นใจนะครับ ขึ้นเองได้แล้ว
จนเป็น
แต่ก็ต้องอยู่ในความดูแลของของพ่อเปาเหมือนเดิมนะครับพ่อเปาก็คอยประคองเหมือนเดิมเนาะนะครับ เด็กๆห้ามแอบมาขึ้นเล่นคนเดียวนะนะครับ เดี๋ยวเกิดพลาดมาเห็นไหมดูดพงดูดขาเหมือนบ้านเรานะครับ อ่ะเราก็ขึ้นมาด้านบน
แล้วถ้าจับราวบันไดนะ แต่เราห้ามเอามือ ไปอย่างนี้
<laughs> ใช่ใช่ครับ ก็เหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่เราลงไปก็คือเหมือนอ่าเหมือนเราข้ามมาอีกฝั่งถนนนะครับ ที่นี่เขาจะไม่มีสะพานลอยนะครับผมที่นี่
นี่นะครับตรงนี้อันตรายสุดเพราะมันจะดูดขา
ใช่ อืมนะครับ
ขึ้นลงจนชินเลย
เชิญเชิญชินอ่า ที่เราที่เราลงไปเมื่อกี้ใต้ดิน
จนต้องเป็นไกด์เลย
ใต้ดินเมื่อกี้อ่ะเหมือนเหมือนกับ อ่า เราจะข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะนะครับ แต่ว่า ถนนเขาอาจจะไม่มีสะพานลอยเหมือนบ้านเรานะ นะครับ ผมต้องลงต้องลงต้องลงด้านล่าง
แต่ถ้า แต่ถ้าที่นี่เราสมมติว่าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราข้ามไปแบบนี้เลยถ้าไปอย่างนี้แล้วก็เดินขึ้นแบบนี้ห้ามเลย
ครับผม ห้ามเลยใช่ไหมครับ
แต่
อ่าโอเค
แต่ถ้าบันไดปกติก็ทำได้แต่ต้องมี
เอาด้านนู้นก็จะเป็นแท็กซี่นะครับผมแท็กซี่รอจอดจอดรอรับผู้โดยสารเหมือนกับบ้านเรานะครับ
ผู้ปกครองด้วย
อ่าโอ้โหนะครับ เราต้องขึ้นไปอีกนะครับ อ๋ออ่ะน้องโชว์น้องโชว์อ่ะไป อ่ะ อ่ะตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบบคล้ายๆแบบขอทานในบ้านเรานะครับ น้องโชกุน น้องโชกุนก็อ่าเอาตังไปให้นะครับ ผมเอาตังไปให้เนาะนะครับ
เป็นแบงค์สองแบงค์ที่เคยเอาให้
อ๋อเป็นแบงค์นะครับผมอ่ะ <laughs> โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็นะครับ น้องโชกุนก็พามาดูที่ตลาด อึนจงบูนะครับ แล้วก็พามาดู ร้านค้าต่างๆใช่ไหมลูกแล้วก็ไปแวะไปถ่ายรูปบ้างนิดหน่อยนะครับ
ใช่
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมยังไงก็ฝากกดติดตามน้องโชกุนด้วยนะครับ ผมฝากกดติดตามช่องน้องโชกุนด้วยนะครับ อ่าคลิปนี้น้องโชกุนก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ